สวัสดีครับ
สวัสดีครับตอนผู้ชมครับเข้าสู่รายการ Dude Sweet
รายการที่ผู้ชายดูเรื่องปีดปีดปีด
เอ๊ะแต่วันนี้นี่รู้สึกว่าคุณมาเป็นพิธีกรอีกแล้ว
ครับ ใช่สัปดาห์ที่2แล้วครับ
งั้นก็ให้เขาลื้อหน้าหิมออกมาจากป้ายรายการเลยก็แล้วกัน
หิมยังอยู่
ยังอยู่นะ
ผมแค่มาแทน
โอ
ช่วงนี้ภาระเยอะครับ
้
<laughs> ครับผม
อะไรผมเห็นว่าอาหารคลีนฟู้ดดีเจภูมิเมนูของคุณกำลังร่ำรวยอยู่
ใช่ครับก็ยิ่งกินยิ่งผอมนะครับ
ครับ
พอท้องเสียครับ
ไม่ใช่
ผมตอนนี้โดนซูอยู่ไอสัตว์ไม่ใช่ครับก็อยากจะมาจัดรายการเพื่อนไงคิดถึงไง
คิดถึงเนาะ
ไม่ได้จัดนานแล้วและแน่นอนที่คิดถึงมากกว่าเพื่อนก็คือสาวๆที่น่ารักที่มาออกในรายการนี้
ผมว่านั่นคือประเด็นหลักที่คุณมานะครับ
ใช่รายการของเราวันนี้เนี่ยใครที่ชอบของดำ
โอ้โห
ต้องติดตามครับน้องมินของเรา
มนต์ขลังกับความดำของเธอแต่เธอดำแบบขาเล็กจิ๊ดเดียวนะ
ใช่ ขาเล็กหน้าอกใหญ่ธรรมชาติแม่ให้มาด้วยนะครับ
ครับ
แม่ให้มาข้างละ 40,000 ครับ
โอ้โห
ครับเฮ้ย
ยันฮี
ธรรมชาติจริงๆนอกเหนือจากเรียกว่าเป็นผู้หญิงที่สู้ชีวิตครับอยากให้น้องๆเอาผู้หญิงคนนี้เป็นตัวอย่าง
ยังไงครับ
เริ่มต้นมาโดยการเป็นนางแบบหลังจากนั้นเนี่ยตกต่ำเป็นพริตตี้
ครับ
ทุกวันนี้นะครับเป็นฟอร์แมนครับ
เฮ้ย
อยู่ในไซต์ก่อสร้าง คบกับแม่งช่างเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่า
กรรมกร
กรรมกรอยู่แต่เป็นผู้หญิงที่สู้ชีวิต พกมาพบกับรอยยิ้มทุกสัปดาห์
ไปดูกันดีกว่านะครับว่าพริตตี้ที่หันตัวเองไปทำงานประจำนะครับจะมีมุมมองยังไง ช่วงนี้ครับ Dream Girl
สาวสูงยาวเข่าดีหุ่นนางแบบสุดเซ็กซี่ผิวสีแทนคนนี้ เธอพกพาความแซ่บมาแบบล้นตัวกันเลยทีเดียวค่ะ และเธอคนนี้ยังมาพร้อมกับบทบาทของแม่เสือสาว ที่จะคอยขย้ำหัวใจคุณหนุ่มๆมาดูกันดีกว่าว่างานนี้เธอจะแสบแซบสมความเป็นเสือกันหรือเปล่า ส่วนสาวคนไหนที่ว่าแซบแสบซวงแล้วแล้วก็ เจอเธอคนนี้เข้าไป บอกได้คำเดียวเลยล่ะค่ะว่าแซบยิ่งกว่าแน่นอน เอาละค่ะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาไปพิสูจน์ความแสบซ่านในตัวเธอกันแล้ว กับน้องมิน แม่เสือสาวสุดเซ็กซี่ของเราค่ะ
เอาละครับตอนนี้มาสู่ช่วง Dream Girl อยู่กับสาวในฝันครับเราได้
ครับ
สืบประวัติเธอบอกว่าเธอเป็นคนที่ติดต่อไซต์งานก่อสร้างนะครับ
ตอนนี้ทำหน้าที่เป็นฟอร์แมนอยู่
ไม่ใช่
ก่อนหน้านี้เคยเชียร์เบียร์ที่ร้านหมูกระทะนะครับหลังจากนั้นก็ผันตัวมาเป็น
พันตัวเอง
ใช่ผันตัวมาเป็นกะหรี่อยู่แถวสีลม
ยังไม่ใช่
หนูว่าพี่เลิกคุยกับหนูแป๊บนึงดีกว่า
อ๋อครับผม
ไม่ใช่เดี๋ยวให้เขาแนะนำตัวเองดีกว่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก่อน
สวัสดีค่ะ
แนะนำ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ตัวเองหน่อยแนะนำตัวเองหน่อย
ะ
ก็ชื่อมินค่ะ
มิน
ใช่แล้ว
โอเคโอเคตอนนี้ทำอะไรอยู่อะไรยังไงบ้าง
ตอนนี้ค่ะก็เป็นพริตตี้ MC ค่ะ เป็นนางแบบแล้วก็มีงานในส่วนของที่เป็นการดูแลในส่วนของงานไซต์ก่อสร้างด้วย
ไปจากพริตตี้ MC แม่งไปดูแลไซต์ก่อสร้างได้ยังไง
เริ่มจากมีผัวเป็นกรรมกรมาก่อน
ถูกต้องเลย
ใช่ไหม
เลิก
โบกปูน
โบกปูนไม่ใช่พี่โถ่เอ้ย
น้องไปไม่ถูกเลย
อันนี้ก็เล่นตามด้วยจังหวะดี
ไม่ใช่คืออย่างงี้ก็คือไปรู้จักกับพี่คนนึง
ครับ
ก็คือเหมือนเขาให้โอกาสแบบว่า เราอยากมาทำงานประจำไหมคือหนึ่งต้องเข้าใจนะว่าพริตตี้ MC มันไม่ได้ทำได้ตลอดชีวิต
ไม่ยั่งยืนไม่ยั่งยืนยิ่งดำๆอย่างเราเลยยิ่งไม่ยั่งยืนเลย
ถูก พี่คะถึงหนูจะดำแต่หนูก็แซ่บนะคะ
ต่อมันไปยังไงต่อพี่ให้โอกาส
แล้ว ใช่เขาก็เหมือนให้โอกาสว่าเอ้ยเราอยากทำงานประจำไหม
ค่ะ
ลองเข้ามาทำดู
เออ
อย่างนี้แล้วก็ให้มินเนี่ยเริ่มเปลี่ยนตัวเองเข้ามาทำในส่วนของการดูแลงานก่อสร้างแต่ว่าโอเคเราไม่ได้เข้าไปดูไซต์งานถึงขนาดนั้นหรอกแต่ว่าก็ต้องมีในการติดต่อสื่อสารเพราะเป็น
อ่า
coordinator
โอ
หน้าที่ก็คือแค่ติดต่อสื่อสารกับชาวบ้าน
้
ติดต่อสื่อสารแล้วก็ลงไปดูด้วยว่าเอ๊ะคุณทำงานตรงนี้เสร็จหรือยังคุณทำถึงไหนแล้วคุณทำตรงนี้ดีไหม
ช่างแม่งเหอะเรื่องงานนั้นน่าเบื่อพูดเรื่องพูด
เคยมีเซ็กในไซต์งานไหม
ใช่
ยังเลยพี่มีแต่หน้าประตูโอ้
เออ
โอเค
เออ
ได้อยู่เฮ้ย
เออ
ดูอยากจะ ถามถึงสรีระก่อนเพราะว่าดูว่าเป็นผู้หญิงตัวเล็ก
ตัวเล็ก
ขาเล็กด้วยขาเล็ก
บอบบาง หุ่นแบบเล็กๆเรียวๆหุ่นประมาณเนี้ยไม่เอดก็โปลิโอแน่เลย
ไม่ใช่น้องเขาแบบว่าขาสวย
เออ
เออเออ
หนูมีขาของตัวเอง
สัดส่วน เท่าไหร่สัดส่วนเท่าไหร่
สัดส่วน34
ยืนได้ไหมยืนได้ไหม
อ่า
ได้ค่ะได้
ยืนได้ไหม
นี่แบบว่าใส่เรียกว่าชุดนอนมาเลยนะเนี่ย
ขา ขาเล็กขาเล็ก
ก็กลัว
เข้ากับคอนเซปต์ลีโอของเรา
ก็จะไม่ได้นอนไง
ลายเสือลายเสือ
สัดส่วนเท่าไหร่นะจ๊ะสูงเท่าไหร่
สูง167ค่ะหนัก 44สัดส่วน34
ครับ
24
เอวเท่าไหร่เอวเท่าไหร่นะ
เอว30เอว24 เปิดเลยไหม
24 ครับผม
เอว24สะโพก34พอค่ะ
นม
นม34
34เลย
โอ้โหนี่
แม่ให้มาหรือเปล่า
ให้สิคะ
นั่งลงมาได้แล้วนั่งลงมาได้แล้ว
แม่ให้ตังมา
นม 34แต่ดูด้านหน้าดูเหมือนไม่มีนะครับ
เฮ้ยได้อยู่นะ
เป็นคนหลังใหญ่
แผ่นหลัง
หลังใหญ่
แผ่นหลังหนา
วิดพื้นบ่อยแล้วไง
ไม่ใช่เขาเรียกว่า
คนบ้า
คนบ้า
คนบ้าบ่อย
เป็นผู้หญิงตัวเล็ก
ชอบส่วนไหนที่สุดในร่างกาย
ชอบขาตัวเองค่ะ
จุดขายใช่ไหม
ใช่มาถึงนี่ถลกขาก่อนเลย
ถกขาโชว์ผู้ชายเลยใช่ไหมคะ
นี่นี่นี่
มีท่าอ่อยผู้ชายพิเศษสมมตินั่งอยู่ในผับแล้วแบบเฮ้ยเนี่ยสมมติว่าตากล้องพี่เนี่ยแบบโอเคส่งซิกมาแล้วหล่อเรามีแบบมีท่าที่เราเข้าไหมโพสเหลี่ยมอะไรเงี้ย
อ๋อ
ส่งสายตาส่งสายตาให้แบบ
สมมติว่าหนูเจอแล้วถูกใจอ่ะ
เรามีแบบวิธีไหม
อ่า
ทำเหี้ยอะไร
แล้วไงกำลังแอปอยู่ improvise อยู่ improvise อยู่
นี่ เวลาเขาจะเข้าผับมันต้องมีแบบว่าชั้นเชิง
เออยังไงยังไง
ยังไง
สอน step มา
ก็ส่งสายตา
ตากล้องตากล้อง
ยังไงต่อยังไงต่อ
คุณผู้ชมทางบ้านคุณผู้ชมทางบ้าน ออกมีเบาๆเบา
แล้ว
แล้ว
ๆเอ้ยเอ้ยเอ้ย
สักพักนั่งขัดตอร์ปิโดแล้วครับ
เฮ้ย ไม่ใช่อะต้องมีแบบว่าดื่มดื่มแล้วก็แบบ
ฉันเชิญ มองมองมอง
ส่งสายตาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ยิ้มไหมยิ้มไหม
ยิ้มกรุบกริบพออย่ายิ้มเยอะยิ้มเยอะได้รู้เลยว่าอยากได้
แล้วยิ้มกรุบกริบยังไงยิ้มอย่างเดียวดู
ยัง
ตอนนี้คุณผู้ชมทางบ้านมองไม่เห็นแต่ว่าตากล้องเราอย่างนี้เลยครับอย่างนี้เลย
ยังบ้าอ้าวแล้วอย่างนี้เนี่ยถามหน่อยว่า one night stand ได้ไหม
ได้
One night stand ได้
ต้องถามก่อน
เลือกยังไง
พี่หนูอายว่ะ
ว่าตอนนี้มีแฟนหรือยังตอนนี้มีแฟนหรือยัง
แฟนไม่มี
แฟนไม่มี
ไม่มี
ผัวทิ้ง
มีแต่อ๋อเหรอเพิ่งโดนผัวทิ้งเหรอ
ผัวทิ้งค่ะไปแต่งงานใหม่
อันเนี้ย เหรอ
จริง
งั้นคุยกันรู้เรื่องแล้ว
ยังไงถึงจะได้ต้องเป็นผู้ชายแบบไหน
เออยังไงถึงจะได้หนูน้องมิน
ยังไงจะคือ one night stand เลยใช่ปะ
ใช่
ได้เลยนะ
ใช่
เคยนะ
ปี2015เราต้องได้แหละ
ต้องได้ดิพี่
ยังไง
แล้วมาได้
หนูนี่ตั้งเป้าไว้เลยปีนี้เนี่ยเอาเดือนละ3
ยังไง
คน
โอเคโอเคโอเคครบยังครบเดือนนี้ครบยังครบโคว
นี่
target เดือนนี้ใช่ยังไม่มีเลยพี่
ต้ายัง ไม่ได้เหรอ
นี่ไงตากล้องหนึ่งละ
ทุกวันนี้นี่ติดต่อคนงานดูเข้าประสานงานหนูจะได้ผัวเป็นคนงานแล้วพี่จริงๆ
เฮ้ยแรงดีวันนี้แรงดี
เลือกยังไงเลือกยังไง
หนูว่าพี่เป็นมาก่อน
เลือกยังไงเลือกยังไง
เรื่องยังไงเวลา one night stand ใช่ไหมหนึ่ง
ใช่
สเปกอ่ะ
คือมินอ่ะจะต้องเริ่มแบบกึ่มๆแล้วแหละ
อ๋อ
อ่า
เฮ้ยแต่บอกเลยไม่ชอบผู้ชายขาว
อ่าอ่าอ่า
อ๋อเขาไม่งั้นเราจะดู drop
ไม่ใช่ผู้ชายขาวเดี๋ยวแบบ
ก็
ผ้หญิงแย่ง
ยังไงู
อะไร
เยอะไงเข้าใจปะ
อ๋อ
อ๋อ
ผู้หญิงมันแบบโห target กูอะจะเอาอะไรอย่าง
อ๋อผู้หญิงชอบ
อ๋องั้น
เงี้ย
ขาว
แสดงว่าชอบผู้ชายที่ไม่ได้แบบโดดเด่นเลยมากมาย
ชอบผู้ชายหน้าตาบ้านๆธรรมดาแต่แบบ
ไม่ได้หล่อ มีหน้าเหี้ยแม่งเข้าไซต์งานทุกวันเนี้ยดูดิ
<laughs> สเปคล้วนๆสเปคล้วนๆ
เข้าไซต์งานเลยแม่งฉาบปูนเนี่ย
ฉาบชามนี่
ฉาบปูนโอ้ชอบเลยกล้ามเป็นมัดมัดเออ
ไม่ใช่ ไม่ใช่หนูไม่ได้ชอบผู้ชายมีกล้ามไม่ได้ชอบผู้ชายแต่คือชอบผู้ชายสูงกว่า
เออ
ชอบผู้ชายสูงกว่าชอบผู้ชายแบบผิวสองสีหน้าคม
ผิวทองสีนี่ไงวะที่มันสมเสร็จปะเนี่ย
ข้างบนขาวล่างดำโอ้
<laughs> มีแพนด้ามีแพนด้า One night stand เนี่ยสมมติว่าไปเที่ยวกลางคืนแล้วเธอเริ่มกลุ่มแล้วใช่ไหม
อืม
มันจะต้องปิดจ็อบยังไงชวนไปไหน
อืม
พี่ภูมิก็อยากรู้พี่ก็อยากรู้
อยากรู้อยากรู้
อ๋อส่วนมากใช่ไหมเฮ้ยหนูไม่เคยชวนเขาก่อน
ไม่ผู้ชายต้องแบบ
ที่ผ่านๆมา
เหมือนจริงๆแล้วอยากจะชวนไปสนับกึ่มเงินนั่นแหละแต่ต้องแบบไปเที่ยวต่อไปกินข้าวต้มหรือไปอะไร
อ๋อตัวเองไปเที่ยวต่อไหม
อ่า
เที่ยวต่อไหมเราก็จะกึ่มแล้วไงไม่เอาอยากกลับแล้วอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
นี่คือเป็นการเปิดนะกูเจ้ามึงแน่
อ่าเหรอ
แต่จะบอกว่าจะกลับแล้วนะผู้ชายบอกโอเค bye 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 มันก็อดแดกเลยว่า
เฮ้ยหนูก็ไปหาหนูไม่ได้ขนาดนั้น
เล่ แต่ว่า ไม่มันไม่เอาไม่ไหวแล้ว
ขาดได้
อยากกลับ
หนูก็ไม่ได้อย่าทำอย่างนั้น ผู้หญิงคะอย่าทำอย่างนั้นนะอยากได้มากอย่าทำแบบ เมามากไม่เอาไม่เอาไม่เอา
แล้วต้องทำไง
อยากกลับแล้วค่ะ
กึ่มกึ่มแบบ ไม่เร่งเขาว่าเอ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาว่าแบบ เดี๋ยวปวดหัวเดี๋ยวมีงานต่ออะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างงี้ไง
อะไรอย่างงี้ผู้ชายมันจะรู้ได้ไงว่าเราอยากกลับบ้านพรุ่งนี้มีงานก็เหมือนกับปฏิเสธป่ะ
ผู้ชายมันต้องไปส่งเราอยู่แล้ว
แต่ที่บ้านเราใช่ไหมหรือที่บ้านเขา
ส่วนมากมันไม่ค่อยพาไปบ้านเราก่อนหรอกนอกจากจะดีมากๆเพราะถ้าเป็นผู้ชาย
อ๋อ เพราะว่าถ้าเป็นพวกเราขี้เกรงใจอ่ะ
เราใช่เราผู้ชายดี
อย่างสมมติว่าพี่ชวนเราไปต่อแล้ว
จริงจริง
เราพูดคำเดียวว่าพรุ่งนี้เรามีงานเช้า
บ๊ายบายบ๊าย บาย
bye bye ให้คนรถไปส่งเอ้ยไปเที่ยวต่อ
ใครไปต่อใครไปต่อ
พี่อันนั้นพี่ไม่ได้โหยชะนีพี่โหยเหล้า พี่โหยหาความรักความเมตตาจากแสงสีพี่ไม่ได้โหยหาหนู
อะไรวะ
อ๋อก็คือฟอร์
คนเรามัน
มอยากกลับบ้าน
คนเราจะวันไหนมันต้อง spark กันก่อนพี่
แล้วมันไงมันขึ้นรถแล้วมันยังไงต่อ เฮ้ยเดี๋ยวแวะไปที่ห้องก่อนได้ไหมอย่างเงี้ย
มีกงมีกอดสิ
อ๋อเหรอ
อ๋อ
เขานวลไปตั้งแต่ในรถแล้ว
ต้องอลิโก้นัวตั้งแต่ในรถอ๋อ
อ๋อ มันจะมาไงมันจะมาไงจับของจับขาก่อน
ไม่จับพี่เราก็
นัวเลย บีบนมบีบนมอ๋อนี่คือหนู
อ๋อ
ไป
ในเคสที่แบบว่า
อยากรู้อยากรู้เพราะไม่เป็นจริงๆ
ในเคสที่แบบที่พี่ภูมิบอกเงี้ยแบบต้องนัวอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่ายุคนี้มันตำรวจจับเวลาขับผู้ชายส่วนมากนั่งแท็กซี่ไปเที่ยว
จริงๆเออ
นัวในรถแท็กซี่เลยได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
มินถ้ากับมินไม่ได้เลยพี่
ถ้าไม่มีรถไม่ได้เหรอ
อาย
ไม่ได้อายมันเสียภาพพจน์
ต้องมีรถ อ๋อ
ต้องมีรถ
พี่ ใช่
ขับไปถึงรามอินทราก็โดนด่านแล้วมึงก็แยกกันกลับบ้านเลย
จีบเรา
เออ
<laughs> จีบเราไม่มีรถไม่ต้องจีบนะคะขี้เกียจเดิน
โอ้โห
นี่
ผู้ชายสมัยนี้เนี่ยอะไรสำคัญกว่ากันหน้าตานิสัยฐานะ
หน้าตานิสัยฐานะเอาเรียงลำดับได้ไหม
เอาเรียงมาเลย
อ่า
ถ้าเรียงลำดับหนูเอานิสัยก่อน
นิสัยนอกไง
เออ
นิสัยคือ
นิสัยหำใหญ่
หำใหญ่จะดีมากเลย
นิสัยหำใหญ่ดีนิสัย
ยัง
พกถุงยางด้วยโอ้ย
นิสัย
นิสัยดี
นิสัยดีคือมีคนชอบคนเอาใจ
ครับ
คนตามใจคือไม่ต้องแบบเยอะมากหรอกแต่แบบใส่ใจเราหน่อย
อ่ะแล้วหล่อกันรวยอันไหนมาก่อนกัน
รวยสิคะ
อ๋อเหรอหล่อ
หลายคนเน้นรวย
หล่อสมัยนี้มันไม่สำคัญขนาดนั้นเลย
มันไม่ใช่ไม่สำคัญพี่หน้าตาเป็นองค์ประกอบหนึ่งของลูกเรา
เออเออเออยังไงวะ
อ่ะแล้ว
อ้าวเลือกพ่อของลูกหนูก็ต้องเลือกหน้าด้วยดิ
ก็คือ
เออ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 
พี่ถ้าเงาหน้าไม่ดีเป็นพ่อของลูกหนูไม่ได้นะ
เออ
อืม
แต่ถามว่ารวยอย่างเงี้ยหนึ่งคือไม่ต้องรวยมากเฮ้ยมึงไม่ต้องเวอร์มึงไม่ต้องมีเป็นพันล้านแล้วจีบกูได้เปล่าคือขอแค่
15,000ต่อเดือนก็อยู่แล้ว
ดูมีหน้าที่การงานเป็นของตัวเองพี่
บกปูนบกปูน
แม่ง
งานประจำ งานประจำวันละ300อย่างนี้ได้ไหม
เงินเดือนเท่าไหร่15,000เป็นแฟนได้ไหม
เป็นข้าราชการทั่วไปเงินเดือน15,000 ได้
ได้ ได้
อ๋อ15,000ก็ได้เหรอ
ได้
ได้
พี่หนูไม่ได้สนใจว่าพี่จะเงินเดือนเยอะ
เหรอ
น้อยหนูขอแค่คนที่ทำงาน
รถเล็กๆคันหนึ่ง สกูปี้ไอสกูปี้ไอ
มี ไม่เอาพี่หนูถนัดซ้อนในนี่เคสอา
โอเคโอเค
ตัวติดกันเลย
ยังได้ ยังได้หน่อยยังได้หน่อย
มีหน้านี่รอยถ้อยเสียบานเลยนะ
นี่เลยพี่ เลิก
ดับตากแดด
ไปไกล
ดับซ้อน
อ่า
ดับซ้อนใส่
ต่อต่อ
โอเคโอเค
อ่ะเงินเดือนนี่คือได้หมดไม่เกี่ยง
ก็คือใครก็ได้จริง
ใช่แกขอคือเฮ้ยเลือก
ใครก็ได้ยังไม่มีแฟนเลยเนี่ย
ไม่ใช่พี่หนูบอกแล้วไงผู้ชายมันนี้ไปแต่งงาน
เออไม่แปลกใจไม่แปลกใจ
เคยมีเซ็ก outdoor ไหม
เอาดอขนาดไหนอะ
outdoor ที่มันไม่ใช่บนเตียงอะ
ไม่ใช่ในบ้านในห้อง
อ๋อ ที่มันไม่ใช่มี
ที่ไหนบ้าง
สระว่ายน้ำเงี้ย
ในสระไหม
ในสระ
คอลินเข้าไหมคอลินเข้าไหม
ไม่เข้าพี่สนุกมาก มัน
เออ
มันยัดเข้าเหรออยู่ในสระว่ายน้ำมันไม่ฝืดเหรอ
มันไม่แห้ง
มากพี่
ลื่นเหรอ
ลอง
ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยเล่าให้ฟังหน่อย ไม่เล่าให้เหตุการณ์มันเกิดไง
มันเกิดขึ้นกลางวันหรือกลางคืน
กลางวัน
กลางวันและเป็นสระว่ายน้ำแบบ
พี่มัน
ในโรงแรมพูลวิลล่าหรือในส่วนกลางของโรงแรม
ไม่มันเป็น
สยามสยาม
<laughs> ทะเลกรุงเทพ
คลองไหมคลองไหมเอาไปไงคือมันเป็นพูลวิลล่าพี่แต่คือ
ส่วนตัว
ใช่แต่คือมันเป็นพูลวิลล่าก็จริง
ไม่มีคนอื่น
แต่มันจะบ้านติดกันไงใช่ปะเออ
มีลุ้นหน่อย
คือเอาเป็นว่ากำแพงอ่ะ
รู้มันก็ติดกับห้องอื่น
มันติดกับห้องอื่น ถ้าไม่มีคนอยู่หนูไม่รู้ว่ามีคนอยู่ไหมหนูรู้ว่าถ้ามันส่องเข้ามา
เห็น
มันเห็นหนูเอากันแน่
แต่เราก็
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
อยากลอง
ตื่นเต้นพี่หนูไม่ได้อยากลองอารมณ์มันไปแล้ว มันยั้งไม่ได้จริงๆพี่ มันถึงขั้นนั้นแล้วเอาเถอะ
มันยังไงผู้หญิงกับเรื่องของอารมณ์ของผู้หญิงเนี่ยพี่ไม่ค่อย get อ่ะคือมันต้องแบบว่าบิ้วกันก่อนหรือว่าเราสามารถที่มีอารมณ์ได้เลย เห็นอะไรหรือคำพูดอะไรทำ
พี่ค่ะ หนูไม่ใช่นางเอก AV นะจะมาถึงสั่งน้ำแตกได้
พี่อยากรู้พี่อยากรู้
ต้องบิ้วก่อน
มันบิ้วก่อนสิ
คำพูดหรือว่าเราแบบบางทีนั่งอยู่ก็มีอารมณ์ได้อะไรเงี้ยมีไหม
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่เคยมีเลยเหรอ
ไม่เคย
เป็นคนแบบขี้มีอารมณ์ไหม
เป็นบางคน
อ๋อกับผู้ชายบางคน
ผู้ชายบางคน
ผู้ชายแบบไหนที่ทำให้เรารู้สึก
น้ำเดินน้ำเดินเห็นแล้วน้ำเดิน
ไม่ใช่ท้องไอ้บ้า น้ำเดิน น้ำคว่ำเล่า
เห็นพวกโอเนี่ยแม่งน้ำเดินเลย
เห็นแบบไหนใช่ไหมก็
ต้องเป็นแนวไหน
ผู้ชายที่เซ็กซี่อะ
อะไรคือเซ็กซี่
อะไรคือเซ็กซี่
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาถามเรื่องผู้ชายเซ็กซี่
อ่ะได้ครับอ่ะส่วนตอนนี้เราพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมากับรายการ Dude Sweet และของเล่นอะ sex toy ชอบไหม
ชอบ
ใหญ่สุดที่เคยเจอขนาดไหน
ไม่มีขนาดให้วัดเลย
สนับสนุนโดย ลีโอเบีย